ต้นหอมกับป๋องกพลสถานะชัดเจนแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวล่าสุด ทางด้านของต้นหอมออกมาเผยถึงสถานะกับป๋องกพลที่หลายคนสงสัยเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่าทุกท่านรู้จักกันดีสาวสวยที่มากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับดีเจต้นหอมค่ะ ประวัติของเธอคนนี้เองก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเธอเองเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำงานมาแล้วหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานดีเจพิธีกรหรือว่างานในวงการบันเทิงเนี่ยรับมาแล้วอย่างมากมาย งานนี้นะคะหลายคนก็สงสัยสถานะทางด้านหัวใจกับทางด้านของป๋องกพลแล้วค่ะว่าเป็นยังไงกันแน่ เพราะว่าดูทั้งคู่เขาสนิทสนมกันยังไงก็ไม่รู้ ปัจจุบันเธอคนนี้อายุ 44 ปีค่ะ มีงานให้แฟนคลับได้ติดตามกันอยู่เรื่อย ซึ่งหลายคนสงสัยว่าแท้จริงเธอคนนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์แบบไหนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกคือดูสนิทสนมกัน ล่าสุดทางด้านต้นหอมเนี่ยออกมาเล่าให้ฟังนะคะ หลายคนถึงกับกระจ่างค่ะ โดยเธอคนนี้เล่าแบบนี้ ในช่วงนั้นพี่ป๋องเนี่ยมีรายการพูดออกมาว่าอยากจะถ่ายงานกับพี่ต่อจังเลย ค่าตัวเท่าไรก็ได้ ตอนนั้นก็เลยดิวให้ 40,000 สาวต้นหอมก็เลยพูดเอาไว้ว่าหนูขอ 5,000 บาท แต่หนูจะไปดูแลพี่นะ ด้วยความติดตลกพี่ป๋องเนี่ยก็เลยคิดว่าต้นหอมนั้นพูดเล่น ก็เลยตอบได้ว่าได้ พอถึงวันนั้นจริงต้นหอมก็เลยจัดเสื้อผ้าให้ เช็ดหน้าเช็ดตาให้ ทำให้พี่ต่อที่นั่งอยู่แล้วเห็นก็เลยพูดออกมาว่าคู่นี้เป็นสามีภรรยากันชัวร์ เรื่องราวแบบนี้หลายคนก็เข้าใจเลยแล้วค่ะว่าอ๋อแท้จริงแล้วเนี่ยเธอคนนี้กับพี่ป๋องไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่หลายคนคิดหรือที่หลายคนเข้าใจค่ะ เพียงแต่ว่าเขาสนิทกันบวกกับเรื่องที่เธอเล่าออกมาที่ฟังทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดไปไกลเกินเลยนั่นเอง นั่นก็เกิดจากการที่คิดไปเองล้วนๆล่ะค่ะสรุปแล้วทั้งคู่มีความสัมพันธ์แบบพี่น้องค่ะ